สวัสดีครับเรามาพบกันในตอนที่3นะครับของเรื่องนิราศเมืองเพชรนะครับคงเป็นตอนสุดท้ายแล้วในหน่วยที่1ก็คือนิราศเมืองเพชรนะครับเดี๋ยวครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำอีกครั้งหนึ่งแล้วเรามาเจอกันตอนเปิดเรียนนะครับก็คือนำใบงานทั้ง3ใบนะครับก็คือที่นักเรียนเขียนนะเอามาส่งนะครับครูจะให้คะแนนนะครับออกนาวามาทางบ้านบางครกครูขีดคำว่าบางครกก็คือถึง ในเพชรเราแล้วนะครับมะพร้าวดกดูสล่างสองข้างคลองก็คือสล่างเนี่ยแปลว่าสูงโดดเด่นนะครับมีส้มสูกลูกไม้เหมือนในสวนตลอดล้วนเรียงรายเรียกขายของเขาเรียนล้อต่อถามตามทำนองไม่ยิ้มย่องนิดหน่อยอร่อยใจก็คือมีคนขายข้าวขายของกันอยู่ริมฟากฝั่งคลองนะครับจนเรือออกนอกชวากปากบางคกก็คือออกนะครับออกแถวบางคกแล้วไปเจอชวากก็คือ เวิ้งน้ำกว้างๆหรือทางเลี้ยวนั่นแหละต้องเลี้ยววกตาม ไปตามลำแม่น้ำไหล เป็นถิ่นฐานบ้านนาป่ารำไรนะครับก็คือแถวแถวเขาตะเขาและจะมีหมู่บ้านนาป่าอยู่แถวนั้นนะครับเขาทำไร่ถั่วฟัก เขาทำไร่ถั่วผักปลูกฟักแฟง แต่ฟักทองร้องเรียกว่าน้ำเต้าตรงนี้เป็นการสะท้อนภาษาเพชรบุรีนะครับลงในวรรณกรรมอย่างชัดเจนเลยนะครับให้คุณค่าเรื่องภาษาวัฒนธรรมทางเรื่องภาษานะครับคนเพชรเราเรียกฟักทองว่าน้ำเต้านะครับฟักเขียวเล่าเรียกว่าขี้พร้าแถลงส่วนฟักเขียวหรือแฟงนั่นแหละเราเรียกว่าขี้พร้าในอดีตนะทางแถบบ้านลาดคนแก่ๆก็ยังเรียกอยู่ยังเรียกฟักทองว่าน้ำเต้าอยู่นะครับแล้วเรียก แฟงว่าขี้พร้าอยู่เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับถึงบ้านใหม่ไทยถามตามสงสัยนะครับถึงบ้านใหม่แล้วนะครับว่ายังไกลอยู่หรือบ้านท่านขุนแขวงสุนทรภู่รู้จักกับ ข้าราชการคนหนึ่งก็คือขุนแขวงนะครับก็ถามคนแถวนั้นก็คือคนเพชรนั่นแหละแต่คนเพชรเป็นไงนะครับตรงนี้จะบอกนิสัยนะครับของลักษณะคนเพชรบุรีก็คือไม่บอกก่อนย้อนถามเป็นความแคลงจะพายแรงหรือว่านายจะพายเบาถ้าพายหนักสักครู่หนึ่งก็ถึงดอกสำนวนนอกน้ำเพชรแล้วเข็ดเขาสุนทรภู่บอกเลยว่าได้ฟังสำนวนก็คือการใช้ถ้อยคำของคนเพชรบุรีแล้วรู้สึกว่าโอ้โห น่ากลัวจังเลยก็คือสุนทรภู่ถามว่าบ้านคุณแขวงอยู่ไกลไหมคนเพชรไม่ตอบว่าไกลหรือใกล้แต่ตอบย้อนถามกลับไปว่านายจะพายแรงหรือพายเบาล่ะนึกสภาพภาษาเพชรนะนายจะพายแรงหรือพายเบาล่ะถ้านายพายแรงเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ถึงถ้านายพายเบาอีกผักใหญ่แหละสมมุติอย่างนี้ก็คือเป็นการย้อนถามกลับไปอย่างนี้นี่เองสุนทรภู่ก็งงสิถามว่าไกลหรือใกล้แต่กลับตอบว่าจะพายเรือแรงหรือพายเรือเบาอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปบ้างโหเช้ากราวเกลียวเกี่ยวข้าวเบาบ้างตั้งเตาเคี่ยวตาลพานอุดมตรงนี้ก็สะท้อนอะไรสะท้อนอาชีพของคนเพชรบุรีแต่เก่าก่อนก็คือเกี่ยวข้าวทำนาข้าวแล้วก็ตั้งเตาเคี่ยวน้ำตาลนั่นเองก็คืออาชีพทำตาลตโนดนั่นเองนะครับต่อมาถึงบ้านกลุ่มตอนนี้ถึงบ้านกลุ่มแล้วนะครับนี่บ้านกลุ่มหนุ่มแก่สาวแซ่สองบ้านมีบ้านสองฝ้าข้ามนามปฐมนะครับมีชื่อว่า บ้านซ้ายมือชื่อบ้านสถานยายนมนะครับแถวนั้นมีชื่อบ้านสถานยายนมลองไปดูนะครับแถวบ้านกลุ่มมีไหมบ้านกลุ่มมีชื่อบ้านสถานยายนมไหมน่าใคร่ชมชื่นจิตคิดลำพึงสุนทรภู่แบบแหน่น่าไปนะชื่อน่าไปอย่างไรหรือชื่อเช่นนั้นขันจริงหนอทำไมชื่อถึงขำได้ขนาดนี้หรือแกล้งล้อจะให้นึกลำลึกถึงหรือใครต้องการจะต้องการให้ลำลึกถึงยายนมนะครับ ถึงบ้านโพโอ้นึก ไปลึกซึ้งเคยมาพึ่งพักร้อนแต่ก่อนไหลก็ถึงบ้านโพและอีกที่หนึ่งนะครับก็นึกถึงใครอีกกับขุนรองต้องเป็นแพ่งตำแหน่งพี่นี่นึกถึงขุนรองเมื่อกี้นึกถึงขุนแขวงนี่นึกถึงขุนรองแล้วนะครับสถิตที่ทับนาพออาศัยทับก็คือที่อยู่นะครับที่อยู่ เป็นข่าวเคราะห์เพราะนางนวลมากวนใจจึงจำใจให้หมองหมางเพราะขวางคอแต่วันนี้มาสุนทรภู่บอกว่าขุนรองต้องแพ่งคำว่าแพ่งก็คือต้องคดีความอยู่นะครับด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้ไม่ทราบได้แต่พอจะพูดกล่าวเกินว่าข่าวเคราะห์เพราะนางนวลมากวนใจน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับไปขวางคอตรงนี้สะท้อนให้เห็นว่าอาจจะไปขัดขวางหรือไปขวางนะครับผู้มีอิทธิพลในอดีตก็ได้นะครับนึกชมบุญขุนรองร้องท่านแพ่งเธอซ่อมแปลงปลูกทับกลับเป็นหอนะครับก็คือปลูกทับก็คือปลูกที่อยู่อาศัยเนี่ยแต่กลับกลายเป็นหอนะครับจนผู้เฒ่าเจ้าเมืองนั้นเคืองพอนี่ไงนะครับเจ้าเมืองในสมัยนั้นอาจจะขัดเคืองกับขุนรองนะครับเพราะล้วงคอเคืองขัดถึงตัดรอนคำว่าล้วงคอก็คือทำอะไรโดยไม่เกรงกลัวนะครับเจ้าเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อไปถึงขั้นใดอีกนะครับถึงต้นตาลบ้านคุณหม่อมบุญนาคตระกูลบุญนาคนะครับก็เป็นตระกูลเก่าแก่นะครับของคนเพชรบุรีนะครับของเพชรบุรีเรานะครับท่านอยู่ในตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4เป็นต้นมานะครับตระกูลบุญนาคนี้นะ3 4อะไรเนี่ยเป็นต้นมาก็มาถึงต้นตาลบ้านคุณหม่อมบุญนาคสุนทรภู่รู้จักเมื่อยามยากจนมาได้อาศัยสุนทรภู่บอกเคยมาแล้วนะเคยมาอาศัยตอนที่ตัวเองยากจนมารดาเจ้าคราวพระวังหลังคันไลมาทำไร่ทำนาท่านการุณเคยมาช่วยตอนมารดานะครับตอนแม่เสียอะไรเงี้ยสุนทรภู่ก็เคยมาอยู่ด้วยเมื่อเจ็บป่วยช่วยรักษาจะหาคู่ก็คือตอนสุนทรภู่เจ็บป่วยก็ยังช่วยดูแลและจะหาคู่ให้กับสุนทรภู่ด้วยจะขอสู่ให้เป็นเนื้อช่วยเกื้อหนุนยังยากไร้ไม่มีของสนองคุณขอแบ่งบุญให้ท่านทั่วทุกตัวตนสุนทรภู่เลยบอกว่ามาวันเนี้ยไม่มีของอะไรเอามาให้เอามาตอบแทนเนี่ยไหมไม่มีของสนองคุณก็ขอแบ่งแต่ส่วนบุญส่วนกุศลเพราะสุนทรภู่ได้บวชแล้วนะครับมีบุญกุศลทั้งนารีที่ได้รักลักลำลึกนี่ตรงนี้แหละที่เราต้องตีความก็คือสุนทรภู่พูดถึงผู้หญิงที่เคยได้รักคำว่ารักตัวนี้มันรักขโมยประมาณนั้นก็คืออาจจะแอบลอบรักกันก็ได้ เป็นแต่นึกลับหลังหลายครั้งหนก็คือเป็นเรื่องแอบลับๆกันข้างหลังไม่มีท่านถ้าหม่อมบุญนาคเนี่ยไม่รับรู้นะครับไม่รู้ตรงนี้ขอสมาอย่าได้มีราคีปนเป็นต่างคนต่างแค้วแล้วกันไปแต่สุนทรภู่ว่าวันนี้มาก็ขอสมาลาโทษเลยไปในตัวเลยที่ทำแบบนั้นก็คือ หม่อมบุญนาคเนี่ยต้องการจะหาคู่ให้แต่สุนทรภู่แอบไปรักกับหญิงที่อยู่ในบ้านหม่อมบุญนาคนะใครไม่รู้นะครับแต่สุนทรภู่ได้บอกว่าแต่ปรางทองน้องหญิงยังจริงจิตคำว่าปรางทองก็คือแก้มนะครับแก้มของน้องเนี่ยยังประทับใจพี่อยู่เลยแนบสนิทนับเชื้อว่าเนื้อไขนี่เห็นไหมสุนทรภู่บอกว่าแนบสนิทกันมากเลยนะเหมือนเนื้อเลยเนื้อเดียวกันเลยจะแวะหาสารพัดยังขัดใจแต่จะไปแวะหาผู้หญิงคนเนี้ยต้องอายใจจำลาต้องอายในนะครับต้องอายใจจำลากลัวช้าการก็เลยต้องลาไม่ขึ้นไปหาผู้หญิงคนนี้แหละก็คือเคยแอบรอบรักกันก็ไม่ยังอยู่ในปัจจุบันนี้แต่ก็ไม่สามารถขึ้นไปหาได้เลยนะครับสุนทรภู่ไม่สามารถขึ้นไปหาได้ ต่อไปถึงอารามนามที่กุดีทองวัดกุดีทองนะครับดูเรืองรองรุ่งโรจน์โบสถ์วิหารริมอารามข้ามน้ำทำตะพานนมัสการเดินมาในวารีสุนทรภู่ก็เดินข้ามสะพานมาเดินเที่ยววัดนะครับกุดีทองถึงคุ้งเขียวเลี้ยวรถชื่อคดอ้อยชื่อคลองนะครับคลองเขาจะเรียกชื่อคดเพราะคลองมันมีลักษณะคดก็ชื่อไปว่าตามอะไรก็ว่าไปชื่อคดอ้อยตะวันคล้อยแสดงว่าเริ่มเย็นแล้วนะครับค้ำฟ้าในราศีค่อยคล่องแคล่วแจวรีบถึงพิพรีก็คือถึงตัวเมืองเพชรบุรีประทับที่หน้าท่าพระพาชัยถึงวัดพระพลาชัยในเวลาค่ำนะครับด้วยวัดนี้ที่สำหรับประทับร้อนประทับร้อนเนี่ยต้องไม่ใช่คนธรรมดาและมาประทับเนี่ยนรินทรท้าวพญามาอาศัยนรินทรตัวนี้แปลว่าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เคยมาอาศัยณที่นี้เลยเรียกว่าพระพลาชัยพระพลาก็คือสถานที่ตั้งให้กับพระมหากษัตริย์นั่นเองขอเดชะอานุภาพช่วยปราบภัยให้มีชัยเช่นนามอารามเมืองสุนทรภู่บอกว่าก็เลยขอพรวัดนี้ว่าขอให้ตัวเองมีชัยชนะเหมือนกับชื่ออารามก็คือชื่อวัดวัดพระพาชัยคือพระพาแห่งชัยชนะก็ขอให้ตัวเองมีชัยชนะกับทุกๆเรื่องด้วยนั่นเองนะครับต่อไป ไปบ้านตาลเรียงเคียงบ้านไร่มาถึงบ้านตาลเรียงแล้วอยู่ใกล้บ้านไร่ที่นับในน้องเนื้อช่วยเกื้อหนุนก็ไปอยากจะไปหาน้องเขาบอกว่ามีน้องคำว่าน้องเนื้อก็คือเป็นน้องที่ใกล้ชิดกันมากอาจจะไม่ใช่น้องแท้ๆนะครับแต่นับถือกันพอวันนัดซัดน้ำเขาทำบุญในวันที่มานั้นมีการทำบุญกันเกิดขึ้นเห็นคนวุ่นหยุดยั้งยืนรั้งรอสุนทรภู่เลยไม่กล้าขึ้นไปเพราะมีคนวุ่นวายเต็มบ้านเลยเขาว่าน้องของเราเป็นเจ้าสาวนี่สุนทรภู่ก็เลยไถ่ถามก็เลยรู้ว่าวันนี้เป็นวันแต่งงานของน้องสาวตัวเองไม่รู้ราวเรื่องเร่อมาเจอหอมาเจอหอก็คือมาเจอบ้านเนี่ยกำลังจะกลายเป็นเรือนหอแล้วเหมือนจุดใต้ว่ายน้ำมาตำตอเสียแรงถ่อกายมาก็อาภัพท่านนักเรียนตรงนี้เป็นสำนวนไทยว่าจุดใต้ตำตอก็คือมาเอาในวันที่เป็นวันงานแต่งของน้องก็คือวนเวียนมาทำให้เรามารู้จนได้ว่าน้องไม่ได้บอกเราว่าวันนี้เป็นวันแต่งงานสุนทรภู่ก็เลยรู้สึกว่าเรามันอาภัพมากนะขนาดงานแต่งของน้องที่สนิทกันยังไม่เชิญเราเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นคำว่าจุดใต้ตำตอก็เหมือนมารู้จนได้มาคือเขาปิดไม่ให้รู้แต่เราดันมารู้ได้ในวันดันมาวันที่ น้องแต่งงานพอดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับสุนทรภู่ต้องการจะพูดประมาณนี้ว่า ดันมาในวันที่น้องแต่งงานโดยที่เขาไม่ได้บอกเราอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวในแบบฝึกหัดจะมีนะครับนักเรียนก็ลองเอาไปเรียบเรียงดูจะแทนบุญคุณมาภาษายากต้องกระดากดักหนึ่งสอนกระดอนกลับก็คือสุนทรภู่ว่าจะมาแทนคุณน้องหน่อยก็เคยช่วยเหลือกันไว้แต่ก็ไม่สามารถไปได้แล้วเลยฝากแต่แพรผ้ากับป้าซับก็เลยฝากผ้าแพรไปให้กับป้าซับไว้สำหรับหนึ่งนั้นทำขวัญน้องนะครับไปปีหนึ่งครึ่งปีเมื่อมีลูกบอกว่า เมื่อครึ่งปี น้องมีลูกเมื่อไหร่จะมาผูกมือบ้างอย่าหมางหมองจะมาผูกไม้ผูกมือหลานนั่นเองแล้วมาเรือเหลือลำลึกเฝ้าตรึกตองเที่ยวฉลองคุณท่านทุกบ้านเรือนนอนผู้ก็ลองก็ได้วิธีแค่ฉลองคำว่าฉลองคุณก็คือทดแทนคุณด้วยการแบ่งส่วนบุญนั่นเองนะครับ ต่อไปวัดพระนอนและตอนนี้สุนทรภู่มาถึงวัดพระนอนแล้วนะครับวัดพระนอนสุนทรภู่เจออะไรสัทุสะพระนอนสิงขอนเขาพระพุทธเจ้าหลวงสร้างแต่ปางหลังว่าพระพุทธเจ้าหลวงก็คือกษัตริย์ในสมัยอยุธยาได้สร้างวัดนี้ขึ้นมา20 วาฝากั้นเป็นบัลลังก์พระมีความยาว20 วานะครับ40 เมตร1 วาเท่ากับ2 เมตรนะครับก็คือ40 เมตรดูเปล่งปลั่งปลื้มใจกันไรเลยพระเนตรหลับทับพระบาทไสยาสเหยียดไสยาสแปลว่านอนนะครับทับพระบาทนอนเอาเท้าทับเท้านะครับเอาเท้าเทินกันนะครับเราคงเคยเห็นนะครับพระนอนอ่อนละเมียดอาสนะพระเขนยอาสนะก็คือที่นอนใช่ไหมที่นั่งก็ได้พระเขนยก็คือหมอนพระเจ้างามยามประทมหน้าชมเชยคำว่าพระเจ้าก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละงามมากเวลาปฐมปฐมก็คือบรรทมก็คือตอนนอนนั่นเองช่วยลำเพยพัชนีนั่งวีลมอยากจะไปนั่งพัดลมให้ท่านเลยพัดลำเพยแปลว่าพัดใช่ไหมพัชนีก็ว่าพัดนั่นแหละนะครับเรียกว่าพัดพัชนีอยากจะพัดนั่งวีลมให้แล้วลึกว่าหน้าหนาวมาคราวนี้ถึงแท่นที่พระสถิตสนิทสนมคือได้อยู่ใกล้แท่นที่นอนของพระนอนเลยยังมีแต่แพรหอมถนอมชมได้คลี่ห่มพระอุระ ได้ขี้ห่มอุระพระประธานก็เลยเอาผ้าแพรที่มีมานั่นแหละห่มพระประธานที่อยู่ในวิหารพระนอนไม่ได้ห่มพระนอนนะพระนอนองค์ใหญ่อุทิศว่าผ้านี้ของพี่น้องนี่สุนทรภู่บอกว่าผ้านี้เป็นของน้องของพี่ที่ให้น้องหรือน้องให้พี่ไม่รู้ฝ่ายเจ้าของขาดรักสมัครสมานสุนทรภู่บอกว่าน้องอ่ะได้ขาดรักกับพี่ไปแล้วแต่แพรเนี่ยอยู่กับพี่มาห่มพระจะให้ผลดลบันดาลได้พบพานภายหน้าสถาพรก็คือห่มผ้าผืนนี้เพื่อขอพรว่าขอให้เจอกันชาติหน้าแล้วกันชาตินี้ไม่ได้เจอกันไม่เป็นไรอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ ได้ขี้ห่มพระอุระนะครับก็ประมาณนี้ต่อไป เมื่อถึงวัดพระนอนสุนทรภู่ก็ไปต่อจนถึงวัดเขาบันไดอิฐเห็นไหมอยู่ในเมืองแล้วรถเลี้ยวเที่ยวไปบันไดอิฐนี่ไงครับวัดเขาบันไดอิฐตั้งเพลินพิษเพิงผาลูกขาเขาลูกขาก็คือต้นไม้บนภูเขาก็ชมคำว่าพิษก็คือดูชมนะครับจิกจันแจงแทงทวยกรวยกันเกาอันนี้ออกสอบด้วยนะครับมีต้นไม้อะไรบ้างต้นจิก ต้นจัน นะครับต้นแจง ต้นแทงทวยอย่าแยกนะต้นแทงไม่มีนะต้องแทงทวยต้นกรวย ต้นกันเกา โมกแมงเม่าไม้งอกซอกศิลาต้นโมก ต้นแมงเม่าไม้งอกไม่เกี่ยวนะครับคือมันขึ้นตามซอกหินนะครับศิลาแปลว่าหิน เหล่าลั่นทมต้นลั่นทมยมโดยต้นยมโดยร่วงโรยกลิ่นละรวยลินลื่นรื่นชื่นนาสานาสานาสิกแปลว่าจมูกชื่นใจหอมกลิ่นนะครับหอมกลิ่นของดอกไม้นี้มีดอกไม้กี่ชนิด1 2 3 4 5 6 7อะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชนิดนะครับโบสถ์วิหารลานวัดทัศนาล้วนศิลาแลสะอาดด้วยขวาดเตียนท่านบอกว่าโอ้สะอาดมากวัดเขาบันไดอิฐในช่วงรัชกาลที่3รัชกาลที่4มีกุฎีที่พระสงฆ์ทรงสถิตพฤกษาชิดชั้นไผ่เหมือนไม้เขียนก็คือมีกุฏิมีต้นไผ่อยู่ข้างๆกุฏิน่าสนุกลุกขชาติดาดเสดียนก็คือเต็มไปหมดเดินเที่ยวเดินเวียนวงรอบขอบคีรีเที่ยวเดินทั่วรอบ ต่อไปก็เดินลงมาจากเขาบันไดอิฐก็จะไปเขาหลวงในระหว่างทางที่เขาหลวงนั่นแหละก็ผ่านโรงเรียนเบนนี่แหละพูดง่ายๆตรงอุทยานร.4นั่นแหละเมื่อก่อนเป็นทุ่งนามีต้นตาลเยอะมากนะครับสุนทรภู่ก็พูดถึงว่าไงพอแดดร่มลมชายสบายจิตเชี่ยวชมทิศทุ่งทางกลางวิถีวิถีแปลว่าทางกลางทางที่เดินไปทั่วประเทศเขตแคว้นแดนพิพีเหมือนจะชี้ไปไม่พ้นแต่ต้นตาลสุนทรภู่บอกตรงนี้เห็นนะ บอกว่าเพชรบุรีต้นตาลเยอะมากนะครับเป็นอันดับแรกเลยที่1เลยนะครับถ้าในประเทศไทยตอนนี้ก็เถียงกันว่าไม่สุพรรณก็เพชรบุรีนี่แหละมีต้นตาลมากแล้วใครจะไปยืนนับอยู่ใช่ไหมคนเพชรก็จะบอกว่าเรามากกว่าสุพรรณ1ต้นคนสุพรรณก็จะบอกว่ามากกว่าเพชร1ต้นเป็นกุศโลบายในการพูดชมจังหวัดตัวเองว่าเรามีต้นตาลเยอะนะครับที่พวกทำตามน้ำอะไรนะที่พวกทำน้ำตะโนดประโยชน์ทรัพย์ก็คือทำน้ำตาลนั่นเองน้ำตาลภาษาเพชรเราเรียกน้ำตาลตะโนดนะครับมีดสำหรับเหน็บข้างอย่างทหารใช้มีดนะครับมีดปาดตาลนะครับเขาเรียกมีดปาดตาลพระองค์พระองค์คืออะไรพระองค์คือไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ ที่ยังเหลือแง่งซี่ไว้นะครับเพื่อจะได้ปีนขึ้นต้นได้นะครับปีนทะยานกระบอกตาลแขวนก้นคนละอันแต่ใจดีที่ว่าใครเข้าไปขอให้กินพออิ่มอุทรบ่อห่อนหวงนะครับบ่อห่อนหวงก็คือไม่หวงนั่นเองใครเดินเข้าไปขอสุนทรภู่ก็คงเดินเข้าไปขอกินน้ำตาลสดๆจากต้นอย่างเงี้ยเขาก็ให้กินนะครับได้ชื่นฉ่ำน้ำตาลหวานหวานซวงนะครับขึ้นเขาหลวงเลียบเดินเนินบันไดก็เดินขึ้นเขาหลวงนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปที่ต่อไปคือเขาหลวง พอขึ้นเขาหลวงก็เจอนกเจอสัตว์อะไรมากมายนอนผู้ก็บรรยายไหมกินปีเป้าเนี่ยคือนกนะกินปีนกเป้านกเขาไฟเนี่ยจับไม้เลียงกลอดนกกลอดนะครับเคียงคู่กลอดแล้วพอดเพลินนะครับลอกกระแตแลโลดกระโดดเล่นก็กระต่ายเต้นมีกระตงกระต่ายเต็มทางไปหมดนะครับแต่ตรงนี้ที่คุณอยากจะให้ดูก็คือในถ้ำเขาหลวงสุนทรภู่ไปเจออะไรบ้างท่านเจอนี่มีพระไสยญาติพระบาทเหยียดคล้ายๆกับวัดพระนอนเลยนักเรียนต้องแยกให้ออกนะครับ ว่าที่นี่จะต่างจากที่นู่นคือคนมันเบียดเบียนขุดสุดสงสารแต่ในถ้ำที่มีพระนอนองค์นั้นอ่ะได้ถูกโจรมัน ขุดตรงไหนนี่ไงพระสวงพังทั้งพระเพาก็ล้าวลานหน้าอกแล้วก็หน้าตักของท่านได้พังไปเพราะเมื่อก่อนคนโบราณจะฝังสิ่งมงคลต่างๆพวกวัตถุมงคลนะครับพระเครื่องอะไรไว้ที่อกพระพวกโจรมันรู้แกวมันก็มาขุดนะครับสุนทรภู่ไปเห็นแนวนั้นอะรู้เลยว่าอกโดนขุดโอ้ชาวบ้านช่างไม่สร้างขึ้นบ้างเลยสุนทรภู่แอบตำหนิคนเพชรนะว่าทำไมชาวบ้านไม่ดูแลไม่ปรับปรุงนะครับในสมัยนั้นทั้งผนังพังทับอยู่กับถ้ำผนังก็พังลงโอ้นึกน้ำตาตกเจียวอกเอ๋ยดูว้างเวิ้งเชิงพนมพนมแปลว่าภูเขานะครับน่าชมเชยต่างแงนเงยชมชะง่อนก้อนศิลาก็แงนขึ้นไป บนถ้ำก็เจอกับหินงอกหินย้อยนี่ไงครับเป็นรถหลั่นชั้นช่องมีห้องหับและสลับเลื่อมคล้ายลายเลขาคำว่าเลขาคือลายเขียนเหมือนคนมาเขียนไว้เลยลายต่างๆในถ้ำเนี่ยไอหินงอกหินย้อยเนี่ยเหมือนคนมาวาดมาแต่งไว้กลางคีรินหินห้อยย้อยระยะนี่ไงครับกลางภูเขามีหินย้อยลงมาดาษดาดูดูดังผู้พวงเป็นพวงพวงเลยชะเช่นนี้มีฤทธิ์จะคิดช้อนบทนี้สุนทรภู่บอกว่าถ้าตัวเองมีอิทธิฤทธิ์นะจะช้อนเขาลูกนี้เอาสิงขรสิงขรแปลว่าภูเขาไปตั้งริมวังหลวงจะเอาเขาพันไอเขา หลวงเนี่ยไปตั้งที่กรุงเทพเลยที่เมืองหลวงเลยสุนทรภู่แสดงว่าถ้ำเขาหลวงเราสวยมากใครยังไม่เคยไปควรไปนะครับเห็นหนุ่มสาวชาวบุรินทร์สิ้นทั้งปวงจะแหนห่วงห้องหับถึงจับกลุ่มแต่สุนทรภู่ก็แอบชมคนเพชรเมื่อกี้เพิ่งตำหนิไปใช่ไหมเขาบอกว่าโอ้ยถ้าเราจะเอาไปนะคนเพชรต้องห่วงแน่นอนเลยเนี่ยเห็นไหมชาวบุรินทร์สิ้นทั้งปวงจะแหนห่วงห้องหับถึงจับกลุ่มก็คือ น่าจะห่วงแน่นอนเลยนะครับต่อไป จะจบแล้วแล้วลัดออกนอกลำเนาภูเขาหลวงก็เดินออกมาจาก ภูเขาหลวงดูเด่นดวงเดือนสว่างกลางเวหาคือเข้าไปอยู่ในถ้ำจนเย็นเลยออกมามืดพอดีเห็นไหม โอ้เย็นฉ่ำน้ำค้างที่กลางนาเสียงปักษาเพียกพรอดบนยอดตาลมีเสียงปักษาก็คือนกนะครับร้องกันอยู่บนยอดตาลมาตามทางวางตโนดลิงโลดจิตก็คือมีลิงกระโดดตามต้นตโนดก็คือต้นตาลนั่นแหละแต่พวกศิษย์ แสนสุขสนุกสนานก็คือลูกศิษย์ที่เคยบอกไว้สองคนนะมาด้วยกันก็สนุกสนานเห็นกระต่ายไล่โลดโดดทะยานเสียงลูกตาลกลาดตึงตะลึงแลลูกตาลก็ตกตุ๊บตับตุ๊บตับตลอดเลยนะครับลูกตาลสุกต่างชิมชมดมเดินเจริญชื่นชิมชมดมกินดมกินนู่นนี่ต้นหมากรากไม้เที่ยวชมชื่นเขตแคว้นแดนด้วยแสงแขแขตัวนี้แปลว่าดวงจันทร์นะครับแสงดวงจันทร์เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีไฟฟ้านะครับก็คือต้องใช้แสงของดวงจันทร์ต่างรถเลี้ยวเที่ยวเด็ดดอกแคแตรก็คือมีดอกแคแตรก็เด็ดมาดมเด็ดมาอะไรก็ว่าไปได้เห็นแต่นกน้อยต้อยตีวิตไปเจอนกตัวหนึ่งเขาเรียกนกต้อยตีวิตนั่นนะครับ สักสองยามประมาณเที่ยงคืนตามทักล้วนปักษาเสียงแจ้วจ้า จ้อยเจียวเตี๋ยวเตี๋ยวติดนะครับโอ้ฟังฟังหวังสวาดไม่ขาดคิดช่างไม่ผิดเสียงสาวชาวพิพีสุนทรภู่บอกว่าไอเสียงนกที่ร้องเนี่ยมันช่างไม่ผิดกับเสียงผู้หญิงของคนเพชรเลยชมผู้หญิงเพชรบุรีว่าเสียงเหมือนนกนั่นเองเสียงนกที่ร้องกลางคืนนะนกต้อย ตีวิตอะไรอย่างนี้นะครับสุดท้ายนะครับ สุนทรภู่ก็นั่งเรือออกมาแล้วเลี้ยวลงตรงหน้าวัดพระธาตุวัดพระธาตุก็คือวัดมหาธาตุนั่นเองเห็นไหมพอเดือนคลาดคล้อยจำรัดรัศมีเดือนคลาดก็คือเริ่มสว่างและเดือนก็คือพระจันทร์เริ่มหายไปแล้วดูพระปางกลางอารามก็งามดีแต่ไม่มีเงาบ้างเป็นอย่างไรนี่ตำนานพระปางของวัดมหาธาตุไม่มีเงาตกกระทบพื้นนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่รู้กันมาตั้งแต่ในอดีตแล้วว่า พระปรางห้ายอดของวัดมหาธาตุเนี่ยจะไม่มีเงาตกกระทบกับพื้นเราจะไม่เห็นเงายอดเด็ดขาดว่าตกมาตรงไหนเราจะเดินไปเหยียบเนี่ยไม่สามารถทำได้เขาบอกว่าถ้ามีเมื่อไหร่จะเกิดภัยพิบัติขึ้นในเพชรบุรีเรานะครับอันนี้นักเรียนก็ลองไปศึกษาดูได้สาธุสะพระมหาตถาคตก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองยังปรากฏมิได้เสื่อมที่เลื่อมใสก็คือเลื่อมใสในศาสนานั่นเองพอไก่ขันวันทาและลาคันไลลงเรือใหญ่ล่องมาถึงธานีตอนผู้แต่งได้ไวมากบทเดียวปุ๊บท่านไม่บรรยายขากลับเลยถึงธานีก็คือถึงเมืองหลวงทันทีนะครับจึงจดหมายลายความตามสังเกตจดหมายก็คือจดบันทึกก็คือแต่งนี้แหละแต่งนิราศนี่แหละถิ่นประเทศแถวทางกลางวิถีให้อ่านเล่นเป็นเรื่องเมืองพิพีผู้ใดมีคุณก็ได้ไปแทนคุณสุนทรภู่บอกว่าให้คนอ่านกันเล่นๆเกี่ยวกับเรื่องเพชรบุรีเมื่อก่อนไม่มีการท่องเที่ยวไม่มียูทูบเบอร์ไม่มีการสื่ออะไรต่างๆที่จะมาเพชรบุรีนี่แหละการได้อ่านวรรณคดีของสุนทรภู่เนี่ยทำให้คนรู้ว่าเพชรบุรีมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับเมื่อก่อนก็คือการอ่านอย่างเดียวเลยนะครับ และก็ได้ไปแทนคุณแทนคุณด้วยการอะไรบอกไปแล้วถ้านักเรียนดูมาตั้งแต่ต้นก็จะรู้ก็คือแทนคุณด้วยการแบ่งบุญนั่นเองทั้งผ้าหอมย้อมเหลืองได้เปื้องห่ม ไอ้ผ้าแพรสีเหลืองผ้าแพรก็คือผ้าสังคติผ้าจีวรที่พระท่าน พาดอยู่นี่แหละสุนทรภู่บอกได้เปื้องห่มเปื้องก็คือถอดเอาไปห่มและห่มอะไรพระปฐมที่ลำเนาภูเขาขุนได้เอาไปห่มพระปฐมก็คือพระนอนถามว่าที่ไหน นักเรียนน่าจะพอรู้ถ้าดูมา 2-3 ที่ผ่านมาก็คือวัดพระนอนนั่นเองใช่ไหมเพราะอุทิศผ้าแพรผ้าแพรก็คือผ้าเหลืองท่านนั่นแหละนะครับกุศลนั้นบรรดาที่การุณรับส่วนบุญเอาเถิดท่านที่อ่านเอ่ยไหมสุนทรภู่ยังแผ่ส่วนบุญให้กับใครที่อ่านเรื่องนี้จนจบด้วยนักเรียนไม่ได้อ่านก็จริงดูตามครูก็ถือว่าได้บุญส่วนหนึ่งส่วนครูนี่อ่านแล้วอ่านอีกครูได้บุญมากแล้วนะครับก็ถือว่าจบเรื่องนิราศเมืองเพชรนะครับทั้ง3 EP หรือ3ตอนนะครับนักเรียน ศึกษาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวพอเปิดเรียนได้แล้วเดี๋ยวเราจะมีการสอบเก็บคะแนนด้วย สถานการณ์โควิดเลยทำให้คะแนนงานที่ครูให้ไปไม่เยอะเพราะรู้ว่านักเรียนค่อนข้างมีงานภาระงานเยอะครูก็เลยให้งานน้อยแต่งานครูจะคะแนนเยอะดังนั้นนักเรียนต้องทำให้ออกมาดีหน่อยนะครับครูจะได้ให้คะแนนแบบเยอะเลยแล้วเดี๋ยวมาวัดกันอีกหน่อยกับเรื่องการสอบนะครับนักเรียนก็น่าจะได้คะแนนสูงอยู่นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนักเรียนที่ดูจริงจังนะครับจนมาถึงตอนนี้แต่ใครไม่ดูยังไงค่อยว่ากันเดี๋ยวก็พอเปิดเรียนได้เดี๋ยวครูค่อยไปกระตุ้นให้นักเรียนกลับไปดูหรือครูอาจจะทวนอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ